The Destination.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับรายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทาง รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับจุดประทับใจทั่วเมืองไทยของคนดังจากหลากหลายวงการค่ะ พบกันเป็นประจำแบบนี้นะคะ ทุกวันอาทิตย์ก่อนเที่ยงทางสถานีข่าว 24 ชั่วโมง TNN 24 ค่ะ และวันนี้ค่ะเช่นเคยแพทก็พาคุณผู้ชมเนี่ยมาตามรอยจุดประทับใจของเหล่าคนดังเหมือนเดิมเลยค่ะ ซึ่งเขาแอบกระซิบมาค่ะว่าประทับใจจังหวัดนี้มากๆเลย นั่นก็คือนี่เลยค่ะ จังหวัดกาญจนบุรี ตอนนี้นะคะแพทก็ยืนอยู่ริมแม่น้ำแควค่ะ ซึ่งถือเป็นอีกสัญลักษณ์หนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรีเลยก็ว่าได้นะคะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่า Guest Destination ของเราในวันนี้เนี่ยเป็นใคร ไม่รอช้าไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
คุณชาติชายพยุหานาวีชัยหรือพี่บุ๊ผู้บริหารคนเก่งจากเครือธนาคารกสิกรไทย เรียกได้ว่าเก่งทั้งบูทั้งบุญจริง ๆ ค่ะ กับภารกิจความรับผิดชอบที่ต้องสร้างสรรค์อย่างไม่หยุดนิ่ง แล้วถ้าต้องเลือกพักผ่อนทั้งที วันนี้คุณชาติชายหรือพี่บุ๊ของเราจะพา Destination ไปลุยที่ไหนคะ
และตอนนี้แพทก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่วัดถ้ำเสือเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งก็นัดกับพี่บูไว้ตรงนี้นะคะ แต่ว่ายังไม่เห็นพี่บูเลยอยู่ตรงไหนเนี่ยอ้าวอยู่นั่นเองค่ะ คุณผู้ชมตามมาเลยดีกว่า พี่บูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมค่ะและนี่ก็คือพี่บูนะคะ
สวัสดีครับ
ชาติชายพยุหานาวีชัย รองกรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนค่ะ
ครับ
สวัสดีอีกครั้งค่ะพี่บูค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ อยากถามพี่บูว่าทำไมพี่บูถึงเลือกที่นี่เป็นจุดประทับใจที่จะพาแพทและก็รายการ Destination เนี่ยมาชมที่จังหวัดนี้ แล้วก็ที่วัดถ้ำเสือแห่งนี้อะคะ
ในเมืองกาญจนบุรีนี่มีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย แต่นี่ผมก็อยากจะเชิญชวนให้คนไทยนะครับ
อืม
ก็หันมาท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์โดยที่
อืมค่ะ
มาทำบุญที่วัดนะครับซึ่งวัดที่วันนี้เราจะพาไปชมมี2วัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วัดแรกที่เราพบกันนี้ก็คือวัดถ้ำเสือ
วัดถ้ำเสือใช่แล้วค่ะ
นะครับซึ่งจริงๆแล้วก็จะมีบันไดขึ้นไปด้านบนนะครับประมาณ159
ค่ะ
ขั้นเองนะครับเดี๋ยวน้องแพทจะต้องวิ่งขึ้นไปนะครับ
159 ขั้น โอ้โห
ซึ่งก็ ข้างบนนี่นะฮะก็มีสิ่งที่น่าสนใจหลายสิ่งมากๆแล้วก็เป็นสิ่ง่ที่
ค่ะ ใช
คนกาญจนบุรีและคนไทยมาสักการะบูชามากมายนะครับแล้ว
อยากขึ้นไปแล้วค่ะพี่โบแต่แพทต้องขึ้นบันไดอันนี้
ครับ แล้วเดี๋ยวเราไปชม จริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามีสองทางเลือกนะครับจะเดินตามนักท่องเที่ยวไป
159 ขั้น เออ
159 ขั้นหรือเราจะไปขึ้นกระเช้า
มีกระเช้าด้วยเหรอคะ
มีกระเช้าแค่ 10บาทเองนะฮะอยู่ใกล้ๆเนี่ยครับเดี๋ยวเราไปขึ้นกระเช้าเพื่อ
อยู่ตรงไหนคะ อ๋อกระเช้าด้านนี้ใช่ไหมคะ อ๋อ
เก็บพลังงานไว้ทั้งวันนะครับที่เราจะพาท่องเที่ยวนะครับ
โอเคค่ะ อยากขึ้นไปแล้วค่ะพี่โบ
ได้ครับเดี๋ยวเราเชิญไปฮะ
เดี๋ยวเราขึ้นกระเช้ากันเลยนะคะคุณผู้ชม
ครับ ครับ
แม้ที่วัดถ้ำเสือนี่ก็อำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวจริงๆค่ะ โดยเฉพาะผู้ใหญ่หรือใครๆที่อยากจะออมแรงตัวเองไว้ ก็สามารถขึ้นไปชมความสวยงามด้วยการนั่งชิลๆได้แบบนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าใครแข็งแรงอยากจะทดสอบกำลังของตัวเองก็แค่ 159 ขั้นเองค่ะ
ถึงด้านบนแล้วค่ะคุณผู้ชมโหเป็นไงบ้างคะ
ครับก็
ขึ้นบันไดมาอีกเล็กน้อยค่ะก็จะเห็นเป็นพระพุทธรูปนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูนะคะ
ครับ ครับผมครับก็เราก็ ลดแรงโดยการขึ้นกระเช้ามาสะดวกสบายมากขึ้นนะครับเนี่ยฮะหลวงพ่อที่น้องแพทย์เห็นอยู่เบื้องหลังนี้นะครับก็คือหลวงพ่อชินประธานพรนะครับเป็น
อืม ค่ะ
พระพุทธรูปปางประธานพรนะฮะอันนี้องค์ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรีเลยนะครับซึ่งก็ถ้าเรามาจากกรุงเทพก็ระยะทางแค่100เศษๆนะครับก็สามารถมาสักการะบูชาได้วันเสาร์วันอาทิตย์หรือวันไหนที่เราสะดวกก็สามารถมาได้นะครับอันนี้สูงประมาณ9วาถ้า9วาวานึงจะ2เมตรแปลว่าสูงประมาณ 18 เมตรสูงมากเลยครับ
อืม อืม อ๋อ สูงมากเลยค่ะ ใหญ่มากจริงๆค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็สวยงามมากด้วยครับ
ใช่ค่ะอย่างที่เห็นนะคะนี่ค่ะเป็นประดับด้วยโมเสกสีทองนะคะถ้าเกิดสะท้อนกับแสงแดดเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ
ครับผม เดี๋ยวเราไปชมอีกจุดหนึ่งนะครับ
ได้เลยค่ะ โอ้นี่คืออะไรคะพี่โบ
อันนี้ก็เป็นบ่อน้ำนะครับซึ่งเป็นรอยพระพุทธบาทนะครับอันนี้น้ำใสเลยนะฮะน้องแพทครับ
ใสมากเลยค่ะเหมือนเป็นน้ำจากธรรมชาติเลยไหมคะสะอาดมาก
ใสมากเลยเห็นไหมครับ น่าจะธรรมชาติสามารถที่จะ เราถือเป็นสิ่งสิริมงคลของเรานะครับทำบุญจึ๊บๆผม <laughs> น้ำมนต์นิดนึง
ขอให้เจริญเจริญเหมือนพี่บูค่ะ
ครับขอให้รวยๆสุขภาพแข็งแรงครับ
รวยๆค่ะรวยๆ
น้องแพทครับเบื้องหลังของเราเนี่ยนะครับก็จะเป็น เจดีย์มหาปราสาทนะครับชื่อว่าเจดีย์เกศแก้วมหาปราสาทนะครับ
อืม ค่ะเจดีย์ด้านหลังนี้เลยใช่ไหมคะ
ด้านหลังนี้เลยครับจะเป็นเจดีย์9ชั้นนะครับในแต่ละชั้นเนี่ยก็จะมี
อืม
พระพุทธรูปปางต่างๆนะครับแล้วก็ในชั้น9เนี่ยจะมีพระบรมสารีริกธาตุซึ่งอัญเชิญมาจากอินเดีย
อืม อ๋อ
นะครับก็มาประดิษฐานไว้ที่นี่ก็สามารถที่จะสักการะบูชาได้
ค่ะคุณผู้ชมคะถ้าเกิดมีโอกาสได้แวะมาที่นี่นะคะอย่าลืมเลยค่ะเจดีย์ด้านหลังนะคะเดินขึ้นไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุชั้นบนสุดใช่ไหมคะพี่บู
ใช่ครับครับ
เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตค่ะห้ามพลาดเลยนะคะที่สำคัญเนี่ยแพทว่าข้างบนเนี่ยวิวน่าจะสวยมากๆเลยใช่ไหมคะพี่บู
ใช่ครับ
ห้ามพลาดเลย คุณผู้ชมคะนอกจากเราจะได้มาไหว้พระกันแล้วนะคะเราก็จะยังมีโอกาสได้เห็นวิวทิวทัศน์สวยๆตรงนี้ค่ะสวยมากๆเลยค่ะพี่บูตรงนี้
ครับ
มองไปนะคะก็จะเห็นเป็นภูเขานะคะสุดลูกหูลูกตาเลย
ครับ
ท้องนานี่เขียวชอุ่มมาก
เขียวชอุ่มมากครับวิวดีๆแบบนี้นะครับออกมานิดเดียวก็สามารถเห็นแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็จากวัด ถ้ำเสือนี้เดี๋ยวเราก็จะไปต่อที่วัดบ้านถ้ำสำหรับวัดบ้านถ้ำนะครับที่เราจะไปต่อไปนะครับจะมีเราจะไปลอดใต้ท้องมังกรนะครับไปที่ถ้ำ
อืม โอ้ย น่าสนใจมากอยากเลิศ
แล้วก็จะในถ้ำก็จะมีหินงอกหินย้อยนะครับซึ่งจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นนะครับจะ
อ๋อ
หยดลงมากลายเป็นรูปของผู้หญิงนะครับ
โอ้โห
ที่นู่นก็จะเป็น ชาวบ้านก็จะบอกว่าเนี่ยคือนางบัวคลี่ที่เป็นภรรยาของขุนแผนเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ
อืม โอ้โห น่าสนใจมากเลยค่ะคุณผู้ชมถ้าอดใจไม่ไหวแล้วไปเลยกันดีกว่าค่ะ
ครับไปเลยครับ
จากวัดถ้ำเสือมุ่งหน้าไปสู่วัดบ้านถ้ำกับภารกิจพิชิตเส้นทางบุญค่ะ
Energy. And she's just wasting my time.
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะพี่บูก็พาแพทมาถึงจุดประทับใจจุดที่2แล้วค่ะนั่นก็คือวัดบ้านถ้ำนั่นเองใช่ไหมคะพี่บู
ค่ะ ใช่ครับ
แล้วตะกี้ที่บอกแพทว่าจะต้องมาลอดท้องมังกรอะไรสักอย่างไหนคะมังกรแพทยังไม่เห็นเลยอะ
ใจแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาลอดท้องมังกรนะครับเข้าไปที่วัดบ้านถ้ำนี่ไงฮะเห็นไหมครับมังกรตัวเบ้อเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ย
อ่า อ๋อนี่ อ๋อมังกร
เราก็จะลอดท้องมังกรเข้าไปนะครับก็ซึ่งทำให้เรามีความเป็นสิริมงคลด้วยนะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะมีสิ่งประทับใจอันหนึ่งก็คือจะมีหินงอกหินย้อยที่เกิดขึ้นแต่ออก
โอเคค่ะ อ๋อที่อยู่ในถ้ำนั้นอืม
ใช่จะออกมาเป็นรูปผู้หญิงเลยนะฮะซึ่งที่นี่ก็เรียกว่าเป็นนางบัวคลี่ถ้าตามตำนานที่เราเคยฟังเรื่องขุนช้างขุนแผนไหมครับนางบัวคลี่ก็คือภรรยาของขุนแผนนะครับเดี๋ยวเราไปลอดท้องมังกรกันเลยนะครับ
อืม อ๋อ โอเคไปชมกันเลยดีกว่าค่ะตามมาเลย
ครับเชิญนะ
ค่ะ
น้องแพท
โอ้โห เห็นทางคุณผู้ชม
ไหวไหมจ๊ะ
โอเคค่ะแต่เราก็จะต้องสู้ๆค่ะ
สู้ๆหน่อยครับ
คราวนี้ไม่มีตัวช่วยค่ะคุณผู้ชมไม่มีกระเช้าแล้วค่ะ
เหนื่อยยัง
ยังไม่เหนื่อยค่ะ
<laughs> ครับอีกนิดนึงครับ
ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้วใกล้ถึงแล้วค่ะ
ครับ
เดินมาไกลแล้วค่ะคุณผู้ชม ใกล้ถึงแล้วอ๋อ
ครับน้องแพทถึงแล้วครับนี่เป็นปากถ้ำของมังกรนะครับเห็นหนวดมังกรเห็นจมูกมังกรแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเตรียมรอดเข้าไปข้างในนะครับข้างในก็จะมี
โอ้โห
ศิลปกรรมฝาผนังนะครับก็เล่าถึงประวัติวัดบ้านถ้ำแล้วก็นางบัวคลี่ด้วยนะครับ
อื ม โอ้ น่าสนใจมากๆเลยค่ะตามกันมาเลยดีกว่า
ครับเชิญครับ ครับเราก็เริ่มรอดถ้ำมังกรแล้วนะครับ
ถ้ำนี่ไม่ธรรมดาเลยนะคะเนี่ย
ครับตะกี้นี้อยู่นอกร่มครึ่งทางตอนนี้อยู่ในร่มครึ่งทางนะครับก็
ข้าง ตอนนี้เรากำลังลอดท้องมังกรกันอยู่
อยู่ใน ท้องมังกร ครับ
ข้างๆนี่มีจิตรกรรม
ก็จะมีจิตรกรรมฝาผนังนะครับอันนี้ก็เป็นรูปของถ้ำมังกรนะครับ
ข้างด้วย ค่ะ
ซึ่งเป็นรายละเอียดของวัดบ้านถ้ำนะครับนี่เป็นประวัติวัดบ้านถ้ำนะครับวัดบ้านถ้ำนี่เป็นวัดที่เก่าแก่นะครับก็ จดทะเบียนขึ้นกับกรมการศาสนามาตั้งแต่ปี 2325
โอ้โหก็200กว่าปีแล้วใช่ไหม
200 กว่าปีแล้ว225 ปีแล้ว
โอ้
200 เกือบ 30 ปีแล้วนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นประวัติของวัดบ้านถ้ำว่าเกิดขึ้นมาได้อย่างไร
เก่าแก่จริงๆเรื่อยค่ะเรื่อยไปเลยใช่ไหม
ครับเดี๋ยวก็เรื่อยไปตลอดแนวเลยนะครับเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปพร้อมกันครับ ครับตรงฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นประวัติของขุนช้างขุนแผนนะครับ เป็นช่วงที่นางบัวคลี่ กับขุนแผนนะฮะได้เป็นภรรยากันซึ่งเป็นตอนที่กำเนิดกุมารทองรู้จักกุมารทองไหมคือที่ขุนแผนจะผ่าท้อง
อ๋อ รู้จักค่ะ ที่กรีดท้องใช่ไหม
นะแล้วก็จะได้ลูกออกมาลูกก็จะเป็นกุมารทอง
คุณผู้ชมคะ
เหนื่อยไหมครับ
ลอดท้องมังกรค่ะไม่คิดว่าจะเหนื่อยขนาดนี้แต่ว่าตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วใช่ไหมคะพี่บู
ถึง
เห็นปากทางแล้วค่ะ
ที่ปากทางแล้วครับ
และตรงนี้นะคะก็จะเห็นเป็นรูปนะคะรูปที่เราเดินขึ้นมาตึ๊กๆตอนนี้เราอยู่ตรงนี้แล้ว เราใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วค่ะ
ครับ
ว่าแล้วก็ไปต่อเลยดีไหมคะพี่บู
อีกนิดนึงครับ
ไปค่ะคุณผู้ชม
เชิญครับ ออกจากปากถ้ำมังกรละแต่ยังมีอีกถ้ำหนึ่งนะคะ
ถึงสุดทางแล้ว
เดี๋ยวเราขึ้นไปต่อนิดนึงไหมคะเชิญครับ
โอเคเลยค่ะ
ครับตอนนี้ก็มาถึงทางเข้าถ้ำแล้วนะครับในข้างในก็จะมีหลวงพ่อใหญ่ด้วยนะครับ
ค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมคะสัมผัสได้ถึงความเย็นแล้วก็เงียบสงบมากๆเลยค่ะ
ครับเดี๋ยวเราไหว้นมัสการไหว้พระด้วยนะครับ
ดีเลยค่ะ อันนี้ของพี่บูค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อนค่ะ
ครับอีกนิดนึงนะครับน้องแพทจะพบกับแม่นางบัวคลี่นะครับ
ตื่นเต้นมากค่ะ
ครับอันนี้ก็จะเป็น น้ำหยดลงมาเป็นหินนะครับก็เป็นความเชื่อระหว่างวิทยาศาสตร์กับไสยศาสตร์และก็ความเชื่อของคนท้องถิ่นนะครับว่า
อ๋อ อืม อืม
หยดลงมาแล้วก็เป็นรูปของหญิงสาว
ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ซึ่ง ใช่ครับตรงนี้ครับเราเดินไปอีกนิดนึงนะครับ
อ๋อ
อันนี้ครับคือแม่นางบัวคลี่นะครับก็คือเป็นแม่ของกุมารทองนะครับในประวัติหรือในตำนานเรื่อง
อื ม ในวรรณคดีด้วยใช่ไหมคะ
วรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นแม่นางบัวคลี่ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คิดว่ากำเนิดอยู่บริเวณแถบนี้ที่วัดบ้านถ้ำนะครับ
อืม นอกจากธรรมชาติที่สวยงามนะคะก็ยังมีตำนานมากมายด้วยค่ะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เรียกว่าครบถ้วนจริงๆเลยค่ะพี่บู
ครับ
วันนี้ดีใจมากๆเลยที่ได้มา คุณผู้ชมคะหลังจากลงมาจากที่สักการะพระนางบัวคลี่แล้วก็พระประธานในถ้ำแล้วนะคะเราก็มาอยู่ตรงนี้ค่ะเป็นจุดชมวิวอีกแห่งหนึ่งของวัดเลยค่ะด้านหลังแพทค่ะสวยมากๆค่ะคุณผู้ชมมีทิวทัศน์ทิวเขานะคะแล้วก็มีแม่น้ำนิ่งสงบมากๆตรงนี้นี่คือแม่น้ำอะไรคะพี่บู
ก็อันนี้ก็ยังเป็นต้นน้ำของแม่น้ำแม่กลองนะครับพอไปอีกนิดนึงก็จะเป็นเขื่อนแม่กลองนะครับก็จะเป็นที่เก็บกักน้ำไว้เพราะงั้นจะเห็นว่าบริเวณนี้แม่น้ำก็จะกว้างนะครับและเดี๋ยวเราก็จะไปรีสอร์ทเล็กๆแห่งหนึ่งชื่อมนต์เสน่ห์ริเวอร์แควร์นะครับก็สวยงามมากผมชอบมาพักผ่อนที่นี่เพราะว่าเงียบสงบแล้วก็ติดแม่น้ำบรรยากาศดีมากนะครับ
โอ้ดีใจค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้เราอิ่มบุญกันเรียบร้อยแล้วอยากจะไปอิ่มท้องแล้วค่ะเดี๋ยวให้พี่บูนะคะพาพวกเราไปชมรีสอร์ทสวยๆแล้วก็ไปทานข้าวกันโอ้อยากไปแล้วค่ะพี่บู
ครับ ครับยินดีครับเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ
ได้เลยค่ะตามมาเลยค่ะท่านผู้ชม
กันมาต่อถึงรีสอร์ทเล็กๆน่ารักแต่อบอุ่น อย่างมนต์เสน่ห์ริเวอร์แควกันแล้วค่ะ
Ooh, something's gotta change, 'cause I'm about to lose my mind. There's really only so much I can take. To be always in the rain ain't no good for any man. Every now and then I need a little break.
But I can feel it.
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ หลังจากที่เราเนี่ยอิ่มบุญกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่บุ๊กก็พาแพทและก็ทีมงานเนี่ยมาอิ่มท้องกันที่รีสอร์ทเล็กๆ น่ารักที่หนึ่งค่ะ แล้วที่นี่คือที่ไหนอะคะพี่บุ๊ก
ครับที่นี่ชื่อรีสอร์ทมนต์เสน่ห์ริเวอร์แควร์นะครับ
อืม
คือจริงๆแล้วถ้ามาจากกรุงเทพเนี่ยก่อนถึงเมืองนิดนึงก่อนถึงศาลากลางของจังหวัดกาญจนบุรีนิดนึงนะครับ ก็เลี้ยวเข้ามาแปลว่ามันใกล้มากไม่ถึงจังหวัดด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ที่นี่เนี่ยถ้าเรามองบรรยากาศไปเนี่ยเหมือนเราอยู่ชายหาดใช่ไหมครับมีเรือมีอะไรด้วยนะครับมี
อืม อืม ใช่ค่ะ มีมานั่งแบบนี้ด้วยตะกี้แอบเห็นมีลูกมะพร้าวอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะพี่บู <laughs> เหมือนทะเลเลยอืม
ครับก็เหมือน ใช่ เหมือนกับตอนนี้เราอยู่เกาะนะฮะอยู่ทะเลไม่เหมือนกับไปอยู่ตาม ที่อื่นๆซึ่ง
อืม
อาจจะบรรยากาศแบบนี้เนี่ยหายากสำหรับ
อืม
ภูเขานะครับเพราะงั้น จริงๆแล้วมาที่นี่ได้หลายๆบรรยากาศแล้วก็สิ่งที่ผมชอบอีกอย่างก็คือว่าจะมีสปานะครับสามารถมานวดผ่อนคลายได้ไม่ว่าจะเป็นแบบ
อ๋อ อืม
นวดแบบนวดไทยนะครับหรือจะนวดเป็นแบบอโรมานะครับแต่ที่ดีก็คือที่นี่เขาจะมีห้องสูตรเนี่ยถ้าเปิดออกมาเนี่ยก็จะมองเห็นวิวที่เป็นแม่น้ำภูเขานี่เลยเรียกว่านอนนวดไปก็ได้ชมวิวไปได้ด้วยนะครับ
อ๋อ โอ้โห ชมวิวไป โอ้โหบรรยากาศนี่
ก็จะมีบรรยากาศค่อนข้างดีส่วนห้องพักเนี่ยก็เป็นห้องที่ไม่ใหญ่นะครับกระทัดรัดแล้วก็ไม่แพงนะที่นี่ดีอย่างก็คือไม่แพงเราก็สามารถพา
ดีมากๆอืม อืม อืม
น้องๆที่ทำงานเนี่ยนะครับมา outing ที่นี่มีการสัมมนาที่นี่ได้บ้างนะครับแล้วก็จัดกิจกรรมเพื่อเชื่อมความสามัคคีในกลุ่มลูกน้องของเราผู้ใต้บังคับบัญชาก็จริงๆมีถึง
อืม อืม อืม
5-6 ฝ่ายงาน
อือหือค่ะ
ก็มีการจอยแล้วก็มีการมาทำสัมมนาบ้าง
อืม
มีการทำแบบว่า meeting แล้วก็ทำเวิร์กช็อปบ้างนะฮะก็สามารถที่จะทำได้มากมาย
อืม โหก็เป็นรีสอร์ทที่ครบเลยเยี่ยมไปเลย
ครับผมถ้าเดี๋ยวเราพร้อมนะครับเดี๋ยวเราไปลงเรือสปีดโบ๊ท
โอ้โหพร้อมแล้วค่ะ
แล้วไป สะพานข้ามแม่น้ำแควกันนะครับ
กำลังอยากจะไปชมมากๆเลยค่ะพี่บุ๊เดี๋ยวเรือน่าจะพร้อมแล้วนะคะคุณผู้ชม ไปนั่งสปีดโบ๊ทกับแพทกันเลยดีกว่าค่ะไปค่ะพี่บุ๊
ครับเดี๋ยวไปกันครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เรือก็พร้อมแล้วกัปตันพี่บูก็พร้อมแล้วนะคะตอนนี้แพทก็ขอตัวลงเรือกันเลยดีกว่า
ครับ ก่อนอื่นก็เพื่อความปลอดภัยนะครับก็ใส่เสื้อชูชีพก่อนนะครับ
นี่เลยค่ะเพื่อความปลอดภัยใส่เสื้อชูชีพอึช ติดให้เรียบร้อย พึบพึบพึบ เสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชมเตรียมตัวไปลุยกันเลยดีกว่า
มาเทอย่าบอกใครกับกัปตันบูของเรา พาสมาชิกลงเจ็ตโบ๊ทชมวิวริมแม่น้ำแควอีกรูปแบบหนึ่งของการท่องเที่ยวที่ได้ใกล้ชิดบรรยากาศสวยๆ อิจฉาน้องแพทจริงๆค่ะ
ครับสำหรับจุดนี้นะครับเป็นจุดที่แม่น้ำแควใหญ่กับแควน้อย
อ่า
มาเจอกันนะครับเราเรียกว่าแม่น้ำสองสีนะครับจะเห็นว่ามีสีเข้มกับสีอ่อนนะครับก็จะเห็นว่าจุดนี้เนี่ยจะมีแพจอดเยอะแยะเลยนะครับเป็นแพที่เป็นแพท่องเที่ยวเป็นแพที่นักศึกษามารับน้องกันหรือว่าจัดกิจกรรมกันก็สามารถลากไปตามแม่น้ำแควน้อยแควใหญ่ได้
อ่า อ๋อ อืม ตรงนี้นี่คือ
อันนี้ก็เป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งครับ
อ๋อตรงนี้แควน้อยแควใหญ่มารวมกันตรงนี้ใช่ไหมคะพี่บูคะแล้วจากจุดนี้เราต้องไปไหนกันต่ออะคะ
ใช่ครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปทางด้านนี้นะครับซึ่งเป็นแม่น้ำแควใหญ่นะครับเราจะไปถึงสะพานข้ามแม่น้ำแควซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสงครามโลกครั้งที่2นะครับซึ่งก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดกาญจนบุรีเลยครับ
อ๋อ อ๋อ คุณผู้ชมคะเรากำลังจะไปสะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะไปเห็นอีกมุมหนึ่งนะคะจากเรือที่เรานั่งกันอยู่นี้ ไม่รอช้าไปกันเลยดีกว่าค่ะไปเลย
ไปเลยนะครับ ครับเดี๋ยวนั่งประจำที่ครับ ข้างหน้านี่ก็จะเห็นแล้วครับสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ
ใกล้ถึงแล้วใช่ไหมคะ
ใกล้ถึงแล้วครับ
โอ้ยเห็นอยู่ลิบๆแล้วคุณผู้ชม
สะพานเส้นนี้นะครับเป็นสัญลักษณ์ของสงครามโลกครั้งที่2ก็คือตอนนู้นเนี่ยฝ่ายอักษะคือญี่ปุ่นเนี่ยก็ให้เฉลยฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยก็มาสร้างสะพานเส้นนี้นะครับเพื่อที่จะไปถึงพม่านะครับแล้วก็แต่บังเอิญว่า
อืม อืม อืม
ญี่ปุ่นก็แพ้สงครามนะครับแล้วก็
เรียกว่าเป็นแบบสะพานประวัติศาสตร์เลยนะคะ
ใช่ครับแล้วก็พวกเวลา ญาติพี่น้องชาวสัมพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นชาวยุโรปชาวอังกฤษอะไรต่างๆก็จะมีส่วนหนึ่งที่มาเสียชีวิตที่ประเทศไทยตอนสร้าง
อืม อืม อืม
ทางรถไฟเส้นนี้ทางรถไฟเส้นนี้เนี่ยเรียกว่า
อืม
ทางรถไฟสายมรณะนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะมาเยี่ยม
อืม
ของศพของผู้เสียชีวิตที่เป็น
อืม
ทหารที่มาในสงครามโลกครั้งที่2ที่เมืองไทยเนี่ยครับ
แต่ว่าที่สำคัญนะคะคือแพทไม่เคยเห็นมุมมองสะพานแม่น้ำแควอย่างนี้เลยค่ะเพราะว่าปกติเนี่ยแพทก็จะนั่งรถไฟมาค่ะพี่โบแล้วก็นั่งผ่านไปแล้วก็จะเห็นเป็นแม่น้ำแต่ว่าไม่ได้เห็นตัวสะพานเพราะว่าตัวเองอยู่บนสะพาน
ครับผม ใช่ใช่ครับ
วันนี้ค่ะได้มานั่งเรือก็ได้เห็นสะพานแม่น้ำข้ามแม่น้ำแควในอีกมุมมองหนึ่งค่ะที่แปลกตาไม่เคยเห็นมากๆเลย
ครับ
คุณผู้ชมคนไหนนะคะสนใจจะมาเห็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งของสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะก็มานั่งเรือแบบแพทได้นะคะก็จะเห็นเป็น
ครับ
แบบนี้เลยค่ะสะพานสวยมาก
ครับ
เจ๋งมากเลย ค่ะแล้ววันนี้แพทก็ต้องขอขอบคุณพี่บูชาติชายพยุหนาวีชัย รองกรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนเป็นอย่างมากเลยค่ะ ที่พาแพทและก็รายการ The Destination เนี่ยมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวสุดประทับใจในวันนี้ค่ะ
ครับ
บอกเลยค่ะว่าประทับใจทุกที่จริง ๆ เลยค่ะพี่บู
ครับขอบคุณมากครับ
ก็สุดท้ายอยากจะให้พี่บูช่วยฝากอะไรเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเมืองไทยให้กับคุณผู้ชมได้ฟังกันหน่อยค่ะ
เชิญชวนให้คนไทยมาเที่ยวเมืองไทยเยอะๆนะครับคนไทยด้วยกันเที่ยวเมืองไทยก็ทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นครับก็ขอบคุณมากครับ
ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ที่พี่บูเนี่ยได้พาแพนแล้วก็รายการ The Destination เนี่ยพาเที่ยวทั่วเมืองกาญเลยนะคะ ก็จะมีของที่ระลึกเล็ก ๆ น้อยๆนะคะ มาฝากพี่บูด้วยค่ะเป็นเสื้อยืด Destination ค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
I really do.
วันนี้นะคะเรียกว่าเต็มอิ่มทั้งบุญทั้งบรรยากาศสวยๆเลยค่ะคุณผู้ชม แต่เสียดายเวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้ค่ะ ติดตามรายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางกันได้ใหม่นะคะ ในวันอาทิตย์ 11 โมงครึ่งทางสถานีข่าว 24 ชั่วโมง TNN 24 ค่ะสำหรับวันนี้แพทก็ขอตัวลาไปพร้อมกับบรรยากาศสวยๆ ด้านหลังของแพทนี้นะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
The destination.